เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
ผมให้คุณเลือกดีกว่า
ฮะ
น้องโดนขนาดนี้พี่ยังมากินเอาง่ายๆนะพูดตรงๆนะพี่อ่ะ
สี่
ต้องมากินกับผม
เอาสี่เท่ากันเลยป่ะ เอาเปล่าสี่เท่ากัน
อ่ะสี่อ่ะสี่อ่ะสี่
ให้ผมตักใครเปล่าหรือตักเอง
คุณตักเองเลยคุณต้องตักให้ตัวเอง
เอาคนโดนตักเองดีกว่า
เออ สวัสดีครับ
ครับผมไนท์นะครับ
ผมนัทฮะ
ผมเน็ตครับ
ไนท์ครับ
นัทครับ
เน็ตครับ
วันนี้นะฮะเราจะมาแข่งเกมกินมาม่าเผ็ด พวกคุณกินเผ็ดได้ไหม
ได้ผมนี่เก่งมาก
สบายครับ
แต่ผมไม่ได้กินไม่ได้นะครับแต่ว่าผมสู้อันนี้นะฮะคือที่คุณเน็ตทำไว้ นี่ จริงๆเราใส่ไปกี่ห่อ
สาม
กลับได้ไหมวะ
อันนี้นะ
สามใส่ไปสามนะแต่ว่าอีกอันนึงมันขาดเกมของเรานะครับก็คือจะมีไพ่ใช่ไหมแล้วก็จะจับแต้ม ใช่ไหมเราจะเอาเป็นไพ่สูงสุดก็คือของป๊อกเด้งป๊อกเด้งก็คือตัวคี ถูกไหม
ตัวคิง
คิง
คิงจะเรียกคิงนะฮะ
เสือมังกร
เอ้ย
เสือมังกร
เสียงการพนันด้วยนะ แล้วทีเนี้ยตาแรกใช่ป่ะเราจะจับกันใช่ไหมแล้วก็ไพ่ไว้บนหัวทุกคนจะไม่เห็นนะครับและทีเนี้ยก็จะมาคุยกันว่าจะได้กินกี่คำพวกผมก็จะตักใส่ถ้วยตัวเอง โอเคไหมแล้วแต่ละตาก็จะเพิ่มรอบก็คือเพิ่มอันนี้เรียกอะไรพริกเผ็ดพริกเผ็ด
ความเผ็ดพริก
พริกป่น
พริกป่น
พริกไม่เผ็ดอยู่แล้ว
<laughs> พริกป่น เข้ามาในนี้แล้วก็จะคลุกนะฮะก็จะมาดูว่าเกมนี้โหดขนาดไหน
งั้นรอบแรกยังไม่ต้องใส่นะ
ยังไม่ต้องใส่แล้วก็
ทิ้งก่อน
น้ำ
อีกเรื่องหนึ่งคือน้ำเนี่ยเราจะกินคนละแก้วแก้วเดียวในคลิปก็คือบริหารกันเอาจังหวะอันนี้จะหมด
เดี๋ยวคลิปเลย อ่า
แล้วก็จะมาดูนะครับว่าจะรอดตายกันไหมนะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาขึ้นนะ
อันนี้ตัดเฉยๆตัดเฉย
มึงหยิบทำไมเนี่ย ผมเอาไปนี้กัน
เอาแล้ว
เดี๋ยวนะผมจิบน้ำก่อนเลยดีกว่า
ตาม
พวกคุณพลาดแล้วบอกเลย
อ่ะพร้อมยัง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
กล้องดูด้วย
โอ้แจ๋ว
ผมว่าตาเนี่ยเอาครั้งเดียวพอ
ไม่
แบบ
ผมว่าประมาณ
เปิดหัวเอาเยอะๆหน่อยไหม
หนึ่ง
เอาสองก็ได้เริ่มไหมเริ่มก่อนสองตักคุณเอากี่ตักคุณเอากี่ตัก
หนึ่ง
คุณกลัวดิดูตรงแล้วคุณกลัวดิกลัว
คุณเอากี่ตัก
เอาคุณเอากี่ตักให้คุณเลือกเลย
สามก็ได้เห็นดูกลัวไง
สามนะ โอเค
สามชัวร์นะ
อ่า
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ผม
ผมกินเผ็ดไม่ได้ด้วยคือ
สามตักครับ
สามตักนะครับทุกคนเอาไพ่ไว้ครับ สามตักนะไม่มีโกงนะ นี่ครับหนึ่ง
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย
โอ้โหอันไหน
นี่ได้ไหม
อันนี้คุณหิวนี่
อันนี้ได้ไหม
ได้
หนึ่ง
อันนี้มันสองตักก็ได้มันเยอะ
อะไรนะแค่นี้แค่นี้เนี่ย
สองตักผม ได้
นี่ครับทุกคน โห จริง กินน้ำก่อนเลยดีกว่า
เอ้ยน้ำมีจำกัดนะ
ใช่นะบอกเลย อิจฉาคนได้กินไหม
หิวยังไม่กินข้าวเช้าเลยเนี่ย
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ชิวอร่อยเลยอ่ะกำลังดีอ่ะ
เดี๋ยวดีนัดหิวแล้วเนี่ย
ใส่พริกรอเลย ลองโดนเองนะจ๊ะ ลองโดนเองนะจ๊ะพูดแค่นี้
ตักเดียว พริกหมดไปเนี่ย
โอ้โห
ตักเดียวของแม่งโคตรเยอะ
เดี๋ยว
โดนคนแรกก็ดีแล้ว
แล้ว น้ำโค้กมันช่วยให้หายเผ็ดเหรอผมถามจริง
ไม่
มันต้องน้ำเปล่าไม่ใช่เหรอ
ใช่
มันเปล่าว่าเพชรมันเป็นนม
ใช่
คอแห้งไงคอแห้งไง
นี่ครับจะหมดแล้วฮะ เฮ้ยพูดไปไหนแล้วอ่ะแบบ
เออเช็ดไม่ได้เดี๋ยวมันหายเผ็ด
ไม่ได้เช็ดหน้าเฉย
หน้าห้ามเช็ดปากนะ
ยังมันเช็ดได
ไม่ได้มันจะแสบๆติดปากไง
้ ไม่เอาเช็ดได้เช็ดได้
อย่างนี้กูเช็ดลิ้นเลยดิทีเนี้ย
เออ
โอ้ก็ห้ามเช็ดลิ้นดิ เช็ดปากได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอา
ขอเถอะ ขอเถอะ
มาก็ได้
ที่มันเข้มงวดอะไรวะเนี่ยเอาถ้วยวะเนี่ยเออสับเองด้วย
ฮะเอา
ให้ผมแจกให้เลยป่ะ
อ่ะแจกเลยแจกเลย
มาเลย
ปึ๊บปึ๊บ
เนี่ยเล่นทำไม่เป็นเนี่ยอันนี้ เอาหรือยัง
เอาเลย
เออ เอาเดิมไหม
สามตัก สามตักเอ้ยให้กล้องเห็นยัง สามตักหัว
เอาไง
สามตักสามตัก
สามตักสามตักสามตักนะอ่ะสามนะ
เอาสาม สามนะ สาม
อ่ะสาม
สามละ
อ่ะ
หนึ่ง
เปลี่ยนให้หน่อยป่ะ
ไม่เปลี่ยน
เอาหนึ่งก็ได้อ่ะ
ไม่สามเหรอ
ไม่ไม่ เอาสองอ่ะสองสองอ่ะ
อ่ะสองด้วย
ผมก็เริ่มไม่มั่นใจละ
สองสอง
ฮะ
สอง
อ่ะ
สองก็ได้
อ่ะ โอ้โห
ไม่มีใครโกงนะ
ใช่เหรอวะ
ตัดเองตัดเองนะแจกเองด้วยนะ
ไม่ใช่โกงนะ
ลองโดนเองนะจ๊ะให้ผมแจกให้เลยป่ะ
เอา
เนี่ยประมาณนี้แหละตักนึงอ่ะประมาณนี้เนี่ย
อืม
ติดไว้ก่อนนะ
ไม่ได้เข้าไปเดี๋ยวมันเยอะ
แต่จะไม่ได้เนาะ
โอ้โห
นะ
เอาเราไปใส่ป่นเปล่า
ไม่ต้องผมมันแล้วแต่คนนี้ดิ
ใส่ใส่ ลองเพิ่มความท้าทายไปเรื่อยๆ
แล้วแต่คนนี้
ขั้นต่ำหนึ่งตัก
อ่ะตักนึงก็ได้เพื่อนแต่ตักมึงเดี๋ยวกูตักเอง เดี๋ยวกูตักเอง
เฮ้ยมันไม่เผ็ด
เดี๋ยวกูตักเองเดี๋ยวกูตักเอง รอกูแป๊บ
มันไม่คนเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ใครดวงซวยไปตลอดหรอก
เออมันโดนเฟือนโดนสามรอบติดเหรอบอกเลย
อันนี้สองรอบแล้ว โอ้ย
แจกเองว่าสับเองว่า
พวกคุณดีกว่า
จะได้แจกเลย ให้เลือกก่อน
เอาผมเอาใบท้ายขอใบท้ายแล้วจะดวงเลย
จับหลังไพ่ได้
ยังไม่หมดเลย ไว้แค่นี้ก่อนก็ได้มั้ง
เอาเลยเอาหมด เดี๋ยวรอบหน้ามันเยอะไง
เหมือนจะโดนอีกอะ
กูโดนอย่างเงี้ยวะ
ไม่เผื่อนี่ไง หนึ่งสองสาม
เอากี่ตักดีกว่า ว่าต้องมีรอบสามแน่เลยว่ะดูตรงกันเนี่ย
เอาอีกครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
เออ ให้คุณเลือกดีกว่าเอากี่ตัก ให้เขาเลือกไหม
มันต้องแก้แค้นดิเออ
เอาสี่
พลาดแล้วคุณ
ตัก
อ่ะ
สี่ตักนะ
เอา
สี่ตักเอา
กลัวไพ่กูสี่แต้มเนี่ยไอ้บอกสี่ตักอ่ะ
สี่ตัก สี่ตักนะ
โอเค
ผมให้ผมตักนะ
ฮะ
ให้ผมตักให้
โอเค
หนึ่งสองสาม เฮ้ย
ไม่ใครดวงซวยไปตลอดหรอก
เออมันลงซวยโดนสามรอบติดเหรอ เขาบอกแล้วให้เลือกเองทุกอย่าง
อะไรนะคนเราไม่ดวงสวยตลอด
ใช่ คนบ้าอะไรโดนดวงซวยสามรอบติด
เฮ้ยกูว่าไม่ใช่นะโกงกูแล้วอย่างเงี้ย กูไปปิดไปคิดไหม
จะหมดแล้วนะ ยังไม่หมดเลย
เรายังไม่ได้กินเลยดิคุณกินคนเดียวเลยเนี่ย เช้าอ่ะ
ไม่กินหรอขอได้ไหมเนี่ย โอ้โห คิดว่าสงสารกันเลยอันนี้ตักที่หนึ่งแต่ที่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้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 
ใจที่หนึ่งนะ โอ้โห โหแม่งขึ้นตาเลยว่ะ จริงนะเว้ย
ไม่รู้สิ ผมไม่เคยโดนเลยดิ
คุณไหนเดี๋ยวไว้กินได้ว่าตักใส่ถ้วยไว้ก่อน
แต่ถ้าคุณโดนอีก
หาเพื่อนกินด้วยไง
แต่ถ้าหน้าโดนคนอีกคุณอ่ะ
ได้ได้ได้
คน
กินทีเดียวนะ
เราไม่มีหรอกรอบที่สี่อ่ะ
ไออีกหลังนึงอีกหลังนึง
ตัดเองวะ
นับอยู่นับอยู่
กูกะ เนียนแล้วกะชวนคุย เฮ้ยใจเย็น
ก็ตักต่อไปไงก็ครบแล้วนี่
คุณไม่คิดจะโดนเลย
เออ
ฮะ
เดี๋ยวก็โดนไม่ใคร
ใครมันจะโดนลงซวยวะโดนสี่รอบติด
ผมเนี่ย
คุณยังสามอยู่ยังไม่ถึงสี่
สามแล้วเนี่ย เฮ้ยมองเปล่า อ่ะแต่คุณเห็นนะเอาใบนี้ไป
อ่ะ ให้ใครให้ผมให้จาเน็ต
ให้คุณ
โอเค
เขาไม่เห็น
โอ้ใบนี้แม่งคุ้นๆว่ะ
หลังไพ่นี่น่าจะแหม่ม
ผมได้10นะดูโซนอะ นี่โอ้โห แทบเห็นเลย
ไปยัง
ไม่ค่อยพร้อม
นี่เองอ่ะ
บอกเลยบอกเลย
ให้เขาเรียกเอา ให้เขาเรียกไหม
อ้าว
เอาเลย
อ้าว
เอาใครเรียก
โดน
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
ไว้คุณเรียกเดียวอ่ะ
ฮะ
น้องโดนขนาดนี้พี่ยังมากินเอาง่ายๆนะพูดตรงๆนะพี่อ่ะ
สี่
ต้องมากินกับผม
เอาสี่เท่ากันเลยป่ะ เอาเปล่าสี่เท่ากัน
อ่ะสี่อ่ะสี่อ่ะสี่
ให้ผมตักใครเปล่าหรือตักเอง
คุณตักเองเลยคุณต้องตักให้ตัวเอง
เอาคนโดนตักเองให้ป่ะ
เออ
คนโดนตักเอง
ไอ้เหี้ยคุณน้อยอ่ะ
ไม่น้อยแล้วดูถามกล้องเลย
เพื่อน ผมน้อยไม่ครับ
อ่ะไก่น้อยสุดนะ
คุณน้อย
ไม่น้อยไม่น้อย
เฮ้ย อ่ะ
เอายัง
ฮะ เหี้ย
แค่สองนะเนี่ย
เฮ้ยพวกเราต้องใจไพ่ไอ้บังชุบดีกว่า โอ้ยเหี้ยเฮ้ย
ไม่ได้ หลังชุบไม่ใช่ดวงอ๋อจริงไหมเนี่ยของจริงนะเนี่ยไม่ได้ของปลอมนะ
โคตรเหี้ย
แจกเองด้วย
เองด้วยนุ้ย
ว่า
ใครมันจะดวงซวยวะโดนสี่รอบติด
ผมเนี่ย
เนี่ยเพิ่มพริกช้อนเดียวแล้วก็อีกตักหนึ่ง
เอาไปตักเดียวพอเลย
เออ
ครึ่งได้ไหม
นั่นสองตัก
ครึ่งไอ้เหี้ยมันต้องลดลงดิ
ไม่ได้ไปถึงว่าเนี่ย
อ๋อเราเป็นสองตักเหรอ
เอา
เอาตักเดียวดีกว่า
เอาเพิ่มพริกไป
อย่าเทง
แล้วคุณก็หลบพริกเอาเอง
เออกูหลบได้อยู่แล้ว เหี้ย
ไม่ควรด้วย
รู้เลย
ควรที่สาม
ไม่ต้องคนหลอกเพื่อนจะไปเสียเวลาทำไมเดี๋ยวกูตักเลยจบ ช่วยจบ น้อยไปใช่ปะล่ะรู้ไม่ใส่ใจรู้เอาใส่ใจมึงยัง ใส่ใจมึงยังโอเค เฮ้ยทำไมมันยาวจังวะ เหี้ย คนเราอะไรนะดวงไม่แย่เกิน3 ครั้งใครจะโดน3 ครั้ง
ตอนนี้ใครจะโดน4-5 ครั้งติดวะ
มา4แล้วนะ
ใครจะโดน5 ครั้งติดอ่ะถามแค่นั้น
อย่างน้อยก็สองอีก
น่าจะเป็นผมอะ เชี่ย พอผมเห็นคนปุ๊บโอ้ผมใจชื้นเลยเยี่ยสองยังไงกูก็ไม่หนึ่งแหละ โอ้กะชื้นเลยอ่ะ เย็ดเป็ด
ให้ผมเลือกเองว่า
เอาใบบนสุดเลยป่ะละเรียงเลย3 คนจบ
ได้หมดอะ
กูกลางๆอยู่อะใครก่อน อ่ะผม
เอาแล้ว
หนึ่ง
สอง
เผ็ดจิ๊บหายหนึ่งสองสาม เอ้ยเก็บอาการกันหมดแล้วเนี่ย ชิวครับคุยกันเอง
เอากี่ตัก
คุณคุยกันเองดีกว่า ผมแค่นี้ก็ตกนรกทั้งเป็นแล้วจ้ะ
เอาเลยนะคุณกับนายอ่ะ นั่งห่างกันโคตรเยอะแค่นั้นแหละแต่ผมไม่รู้ว่าใครน้อยใครเยอะ แต่ว่าผมคืนนะ
แต่คุณอะน่าจะน้อยสุด คุณรู้ตัวไหม เอางี้ผมได้แหละอะ
ฮะ
พูดมาเลยผมได้อะไร
ถ้าผมบอกคุณนายก็รู้ว่านายได้เท่าไหร่
อ้าวคุณคิดว่าเนี่ยได้อะไร
ฮะ
ของคุณละสอง
ฮะ
ของคุณละสอง
ห้าตักเปล่าอ่ะห้าตักหรือเปล่า
เอาผมได้อะไรอ่ะผมอยากรู้
อันไหนได้แปดอ่ะ
แล้วผมไม่ได้อะไร
พวกผมบอกแล้วว่า นายเยอะคุณน้อย
ไม่ผมเท่าไหร่
ไม่บอกอ่ะเอาห้าตักเปล่า
อ๋อ ผมเท่าไหร่อ่ะ
ห้าตักหรือเปล่า
ผมเท่าไหร่
สาม
ไอ้ก็บอกเยอะเกิน เอาเปล่า อันคุณเยอะกว่าผมอยู่แล้วห้าตัก
เอาสองตักก็ได้ปะเผื่อนั้นมันโดนอีก
เออเอาสองตักเปล่า
เอาสองตักพอ
ได้โอเคนะสองตักนะ
เออ
เอายัง สองตัก
ไอ้เหี้ยนี่โกงเนี่ย
ไม่
มึงไม่เอาเยอะๆอ่ะ
กูไม่มั่นใจไพ่กูเหมือนกันไง
ไม่ก็มึงเห็นแล้วไง มึงเห็นแล้วไงแกน้อย
กูไม่รู้ใบนี้มันคือแปด กูคิดว่ากูจะโดน
ชิวๆชิวๆฮะ
ผมตั้งให้พี่สองตังเนาะ
โอ้ยหิวด้วยดิ
ตักเองตักเอง
เฮ้ยเมื่อกี้ผมแต้มเยอะใช่ป่ะ ผมเอาน้ำเพิ่มได้ไหม
ผมแปดผมแปดเอาผมเติมน้ำไป
คุณกลางคุณกลางไม่ได้คุณกลาง
ผมแปดแต้ม
ใช่
ก็แก้วคุณยังเต็มอยู่ไม่เทใส่แก้วผมเหรอ
ให้ผมเททิ้งได้ มันไม่ตาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นจะไม่ได้กินนะใจเย็น
เอาสองตาสองตา
เอาใหม่
อุ้ยมันมีคนหนึ่งได้กินเยอะแล้ว
ให้จานเน็ตตักเองอ่ะ
ใจเย็นว่า
เอาผมตักให้ตักหนึ่ง
เดี๋ยวพอ
เพื่อนกันพี่น้อง
เย้ นะ
มันอุ้ยตอนตักแรกประมาณนี้เลย นี่เนี่ยเอา
อันนี้มือไม้น่าจะ ไม่อยู่กับตัวเนี่ย
เฮ้ยหกหกหกเดี๋ยวเอาทิชชู่ก่อน
หกก็เก็บไป
ไม่เป็นไรโต๊ะสะอาดอยู่แล้ว
โอเคครับเหมือนเดิมครับไม่ได้ทำขาย อยากกินนี่ อยากโดนมั่งว่ะ อยากโดนมั่งจังเผ็ดปะเผ็ดปะ
เฮ้ยหอมว่ะ
เดี๋ยวนะอยากโดนว่ะนี่อ่ะอิจฉาว่ะ
แม่กินกันทั้งหมดสองคนจะได้เริ่มใหม่
อิจฉาจัดเลยว่ะ อร่อยป่ะคุณอ่ะ
อร่อย
กินชนแก้วดิชนถ้วยดิ
ไม่เป็นไร
ชนถ้วย
โอ้
เออทีนี้ตาหน้ากะไม่โดนเลยไงขนาดเนี้ย
ชิบหายติดคอดิ
เฮียบอกกูว่าไม่เผ็ด โอ้ยแสบท้องแล้วเนี่ย ถ้าแม่ผมเห็นนี่ให้เลิกคบเลยนะเนี่ยพาลูกเขามาทรมานเนี่ย
น้องพามาคุณโดนเองอะดิเปล่าดวงคุณไม่ดีอะดิ
ก็น่าจะไม่ดีจริง ตาดี
เชียร์เนี่ย
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด มันต้องตามกฎกติกาดิ
รอหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยนี้
ไหนมีน้ำอยู่ผมไม่มีน้ำแล้ว
เราแบบแม่มันกินไงมันออกสังเราไม่ได้กินเอา กินไปชดกินไปชด
ตักน้ำมาแล้ว
กินด่วนมันนี่กินด่วนมันนี่ ไงอดกินนี่มือ
หอมอ่ะ
หมดถาดเปล่า
ใจเต้นแรงนะเนี่ย
ตามไปหมดถาดเปล่า
กินก่อนไง
โอ้ยนี่ก็ห่วงเดี๋ยวผมไม่กิน กูก็แดกอยู่
อ้าวคนคิดคอนเทนต์มา เอ้ย
โอ้ เสียเลยอย่างงี้
เมื่อกี้หยิบมาแล้วสี่แล้วเมื่อกี้จะเอาอยู่นะ
ไม่เห็นไหมน่ะ
เฮ้ยเราปะเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
เอานี้ดีกว่าริม
ผ่านแล้ว
ผมมาหลังเนี่ยแรกป่ะ
คุณไม่ได้เหรอ
อ่ะแลกตามความดีกว่า
แรกอะ
เอาแรกมาไอ้ไหนแม่งดวงดีตลอดอะ
แรกป่ะ
ผมไม่แลกผมมั่นใจตัวผม เนี่ยเลยนะ
อ้าวไอ้เหี้ยนะ
ก็ว่าอยู่
อ่ะ
มา
หนึ่งสองสาม
ไอ้เดี๋ยว จานนี้ไม่ต้องตักดีกว่าผมว่าไม่ต้องตักหรอกเดี๋ยวคุณจะโดน จริงๆ พวกคุณจะโดนเอา
ไหน
พวกคุณจะโดนเอา
ให้คนน้อยเลือกให้คนน้อย แล้วอะไร
กูไม่ต้องเอาหรอกกูสงสารมึงแต่เนี้ยถือว่าได้เติมโค้กทุกคนดีกว่า
ไม่เอาไม่เอา เอา สามก็ได้ปะรีบจบคลิป
โอ้ยไม่เอาไหนสามมันเยอะไปสงสารคนโดน ฮะ คุณรู้หรือเปล่า
ฮะ
ว่าหัวคุณเนี่ยมันอะไร แล้วคุณมายอผมอะแล้วคุยกับมันอะเหมือนกันเปรียบ
เหมือนกับเบี้ยวเหรอ ใจชื้นเหรอใจชื้น
แต่เนี่ยไม่เอาเหอะแต่เนี่ย
เอา
เส้นเลย
ตักเดียวตักเดียว
อ่ะเดี๋ยวพออ่ะ
กูโดนแล้วแหละ เฮีย
ก็แลกไพ่เอง
ไอ้ยังไม่แลกกันดีอยู่นะ
ไม่ได้แล้วกระโดดเลย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวแล้วแม่งคิงคู่ไปเปิดมาโอ้โห แล้วผมได้แบบสองโอ้โห
สอง
มึงจะเฮ้ยกูไม่ได้เฮ้ย เอาว่าคุณเติมแล้วดิ
ไม่เติมไม่เติม
เติมเดี๋ยว
เนี่ย
ไม่ถ้าไม่เติมเนี้ยก็เติมนี้ก็ได้
ไม่ถ้าหมดถ่ายเติมทีเดียวไงกินทีเดียว
เอาตังค์มา
เอางี้
ให้น้ำ
อ่ะอีก
ตาสุดท้ายดีกว่า
แม่อยากเติมน้ำอ่ะต้องตักหนึ่ง
เอา
ไม่เติมตาท้ายดีกว่าเดี๋ยวกูให้ไปกินปิดคลิปก็ได้ เนี่ยตาท้ายดีกว่าไหม คือจะได้กินพร้อมกัน
ตาต่อไปหมดฐานเลยไง
หมดถาดเลย
ไม่ชอบ
มา
เติมไปก่อน
เอางี้เฮ้ยรู้แล้วเลือกคนละเอ้ยผมขอได้ไหม
อ่ะ
ผมขอไอ้ที่นี่ขยันเติมนะ
ก็ต่อไปไง
ผมขอได้ไหมผมขอเลือกสองใบแล้วผมดูใช่ไหมให้ผม ให้โอกาสหน่อยมันโดนมาเยอะแล้ว
ผมไม่แรกคุณก็
เอาเลขท้ายอย่างเดียวป่ะ
เลขท้ายอย่างเดียว
ก็สองเอาสองใบได้15เอาเลขท้ายเลขห้า
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้ผมอะได้มาสองใบนะให้ผมเลือกว่าจะใช้ใบไหน
โอ้ไม่เอาคุณขี้โกง
เอา ออกมาอาจจะน้อยกว่าพวกคุณก็ได้แบบออกมาอาจจะเป็น1กับ2
อ่ะ งั้นผมก็มีสองใบเอาไหม
แมวดีจะเอาทำไมล่ะ
อ่า
เอา
โอ้โหไม่ต่อให้เร็วอ่ะ
สองใบบวกกัน
อ่ะใบเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยเอาเหมือนเดิม
เอาเลขท้ายอย่างเดียว จับเองเปล่า
เหมือนเดิมแหละอะไรก็เหมือนเดิม
มา
โดนเหมือนเดิม
เออใครที่โดน เจ็ดตา
แลกก็
กูไม่แลก
เสียใจนะไม่แลกอ่ะ
อันนี้ผมเชื่อผม
มาเชื่อคุณเราเชื่อตัวเอง
งั้นคุณเน้นเอาใบนี้ก็ได้อะถ้าไม่เชื่ออ่ะ
กินตักดีกว่าตอนเนี้ยเอาดูก่อน
เอาเลยเอาเลย
อ่ะ
หมดนี่นะได้ปิดคลิป
โอเคหนึ่ง
กินได้นี้ปุ๊บแล้วก็นั่งกินยาวเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หมดจ้ะ
หมดเลยอ่ะหนึ่งสองสามเปิดเลย
พอการหารครึ่งครับผม
เฮ้ยไม่หานี่จับไหม
เฮ้ย ทำไม
จับสองคน
จับสามคนดิ
หรือจะเล่นดูดอก
จับเอ้ยดูดอกไม่เอา ดูดอกไม่เอาจะดูมาทำไมไอ้เหี้ย
สองคนคนนะ
ไม่ดี
ผมรอดนะ
รอด
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้กินเลย
เออ
ไอ้ไหนแจกให้เลยอ่ะ
เติมพริกยัง
เติมเลยสั่งจะนี่กูเติมเองสั่ง
รอดละ
ท้าทายอำนาจมืดเหรอนี่ ใครกินก็กินเด้อ กูจะพายกูวิ่งละกูไม่แดกต่อละ
ดูอ่ะ
จริงๆผมก็หกเหมือนกันน่ะแต่ผมกลับหัวไง
กลับหัวได้วะ
เล่นไพ่เป็นไหมเนี่ย
อ่ะหกกับหัวก็เก้าไง
เนี่ยเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวเราสองคนให้นายดูให้นายพูดว่าของเราเป็นไง
โอ้ ไม่ต้องมาทีมเดียวกันหรอก
เอา
คุณน่ะหลายรอบแล้ว
ไอ้ไปนั้นชิงไปนั้นชิงอย่าไปเอา
คลิป ไปไหนวันนี้อ่ะเพื่อน
ชิงอย่าไปเอา จำหลังไพ่ได้
คลิปหน้านะครับอาจจะเหลือแค่2 N นะครับ อีก N หนึ่งเข้าโรงพยาบาลก่อน
ฮะ
หนึ่งสองสาม
ไหนคิดว่าไงเพื่อนหันมาดิหันมาดิ โอ้โหขนลุกเลยเฮ้ย
เอาไง
โอเคครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ผมขอใจอีกรอบดีกว่า ขอใจอีกรอบดีกว่า
อ่ะ
ผมให้อีกใบหนึ่งแต่มาบวกกันเอาเปล่า
อ่ะ
9หรือเปล่า
เอา
อ่ะ
เดี๋ยวถ้าบวกกันแล้วถ้ามันเลย 10อ่ะ
เอาเลขตัวท้าย เลขท้ายก็10กับ0 11กับ1เอาเปล่า9 หรือเปล่า
อืม
ก็คือถ้ามันไม่ถึง10ก็เป็นเลขเดียว
ก็ได้อ่ะใช่
ใช่ เอาหรือเปล่า
เอาถ้าเอาเนี่ยจังหวะเนี้ยยังไงก็แพ้ไอ้เหี้ย
อ้าว
เดี๋ยวดูก่อน รถมาส่งของบ้านคุณเปล่า
เอาเลยเดี๋ยวเขามาย้อนกลับมา
อ่ะ แอบดูด้วย ไอ้ดูเลย สอง เพิ่มแต้มอยู่
ยังไงคุณก็แพ้
ดูนะครับ
แจ๋ว
ผมเรียงฮะผม2 3
ห้า
2 3 5อ่ะ กินครับ
ไปกิน
อ่ะเรากลับดีกว่า
ยก
เก็บด้วยนะ ไปแล้ว
กินหมดเดี๋ยวให้กินน้ำไป
อ่ะ
เชี่ยไม่ได้คิดเกมส้นตีนนี่เลยว่ะ
กลับบ้านดีกว่าเว้ย ไม่เป็นไร
กับบ้านอะไรนี่บ้านคุณ
งั้นเดี๋ยวล้างจานเดี๋ยวผมนั่งดูรอทีวีดูทีวีรอ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเดี๋ยว ผมไปคิดว่าผมจะไปนั่งคิดให้หมดเลยคอยดู แล้วก็ คลิปหน้าอาจจะเหลือแค่ 2N นะฮะ
คนไหนมันดวงสวยชิบหาย
ไอ้นี่ไม่โดนเลยเนี่ย
นะครับ ก็น้องๆหนูๆอย่าไปทำตามนะครับถ้ามีผู้ปกครองต้องใช้ผู้ปกครอง
ให้พวกเขากินนะ
ไม่เติมแก้วเติมแก้วกูมั่งดิเฮีย
อ่ะอาชีพก่อนอาชีพก่อน
เติมก่อนไม่ไหวแล้วเพื่อนไม่ไหวแล้ว ปิดคลิปเลย
อ่ะ
ถ้าลืมอย่า
อย่าลืม
ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์
พอ
และกด
กระดิ่งจริงๆ
ให้ช่อง 3N ด้วยนะครับ
ไปแล้วสวัสดีครับ
ไปบาย
มันเปิดจริงอันเนี้ย
เผ็ดมากตอนเนี้ย
ไม่เปิดแล้ว
เผ็ดปะมึงยังบอกเผ็ดไอ้เหี้ย พี่เนทบอกว่า คนเราแม่งจะดวงซวยอะไร 2-3 ครั้ง กูล่อ7 ครั้ง ไปแล้ว